ตอนนี้นะคะอยู่ที่ APEX Wellness and Slim Center นะคะที่สาขาใหม่ที่ The Emporium ค่ะ ซึ่งสาขาใหม่นี้นะคะมีทรีทเมนต์นั่นคือ Healthy Booster เป็นการชะลอวัยอย่างล้ำลึก จะมีสามทรีทเมนต์ด้วยกัน
เริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็คือ ไอ วี Drip คนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะที่นี่เนี่ยวิตามินเขาแน่นมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิตามินเกรดพรีเมียม ซึ่งมีให้เลือกถึง สิบสอง สูตรด้วยกันเลย
อืม
Hyperbaric oxygen นะครับ เป็นการเติมออกซิเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าร่างกายเพื่อ refresh ร่างกาย แล้วก็เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายครับผม
อ่าแล้วก็ยังมีโปรแกรม Body Well นะคะที่จะเป็นการดีท็อกซ์สารพิษออกจากเซลล์อ่าเผื่อร่างกายเราไปเจออะไรมาเยอะแยะ ก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ เอ เพ็ก นะฮะ ดูแลตั้งแต่สุขภาพผิวถึงสุขภาพผม แล้วก็เซลล์ภายในด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากที่จะชะลอวัยนะคะ แล้วไม่ว่าจะสวยจะหล่อนะคะ เชิญที่นี่เลยค่ะ The Emporium APEX ค่ะ